ทอะดิ ไม่ได้ใช้เบรกบูทอะที่ที่เขาน่าจะฮิตใช้เบรกบูทกันที่แฟมมันมันเบรกบูทแล้วมันมีเครื่องเอา overheat ไง
ยังไงครับลุงชอบไหมครับ
แต่อาร์
มาละ
เอ็กซ์ แม่งโคตรดีเลยว่ะตอส
นั่น ตอนว่าไปน้อง
อาร์เอ็กซ์ดีจัด
อาร์ เอ็กซ์ ครับ อาร์ เอ็กซ์ ก็ว่างครับ
เออ <laughs> เดี๋ยวไม่หมายหมายถึงหมายถึงแบบว่ามันมันมันขับ
แล้วแต่ลุงชอบคันไหน
ไปซื้อบัตรเทรดอะไปซื้อบัตรเทรดไปซื้อบัตรเทรดไปซื้อบัตรเทรด
ง่ายมันขับง่ายมันขับง่าย นี่คันนี้ไงมันขับง่าย
เอาลุงเข้าแก๊งเลยก็ได้ครับเดี๋ยวเทรดให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ครับเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดก่อน
เอ้ยลุงเนี่ยผมปัดเกาะโชว์ละลุงดูดิ
แล้วตีกันวันไหนอะพี่สรุปตีกันวันไหน
เนี่ย
ยังยังไม่ได้ตีครับ
ไม่ตีครับไม่ตีช่วงนี้พัก
เจ็บหนัก
เพิ่งจบกันมา
ไปก่อนครับ
หนาสาหัส
ใช่ครับ
มาหาอะไรเล่นอยู่ในเมืองกันครับ
ถ้านับถ้านับสกอร์ก็ ผมผมแพ้ครับแต่ถ้านับใบผมชนะ
หมายถึงอะไรพี่
พอใบเยอะกว่า
อ๋อใบที่พี่โดนน่ะเหรอ
อ่าใช่ใช่ <laughs> ใบเหลืองใบแดงอ่ะ
อ๋อใบเหลืองใบแดง <laughs> อ๋อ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 
เออ
โอ้เติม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 ไปหมื่นหนึ่งได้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 ล้อได้ล้อรถพวงมาลัย
นี่มึงดูมึงดูแฟชั่น ไอ้ตอนกูจ้างมึงจ้างมึงแสนหนึ่งไปใส่ชุดนี้บ่
อันนี้ก็แก๊งเราเก่าเลย
ใครวะน่ะ
ไอ้เน็ก
โดนใบกันเรื่องอะไรอะตอน
เติมเติมไปหมื่นเติมไปหมื่นหนึ่งได้ได้ได้ล้อรถกับพวงมาลัยไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า
โอ้คุ้มจัดๆเลยถ้าไม่เติมก็แย่แล้วนะเนี่ยใช่ปะ ตอนเนี้ย
อะไรนะครับลุงว่าไงนะครับ
แล้วเราแพ้ในประเทศได้ไงไฟเหรอไฟแพ้เหรอ
นั่นไง
อ๋อก็ใช่ครับใช่ใช่ครับเก็บตัวหลุดมาเก็บตัวหลุดได้แล้วก็แบบอุ้มไม่เก่งครับอุ้มอุ้มไม่สู้เขาครับแล้วเขาก็ชุบชุบเก่งครับเขาชุบเก่งรีไฟแล้วก็
เหรอ อ๋อ
อ่าเอาศพออกอย่างแรกเลยเขาเอาศพออกเก่งครับ
อ่า
ไม่ห่วงเล่น
อ่า
พูดง่ายคือทุกด้านเลยครับลุง
กูจะเขาอยากเข้ามากเลย
ไม่มันก็ตอนนั้นเราคนเราเก่งตั้งเยอะพี่พวกไอ้นั้นอยู่อ่ะเอาเซต
เออ ใช่
พวกอีสปอร์ตมาพวกอะไรมามันยัง
ไม่มัน เรา
ห่วงเล่นไง
พวกเราไปทหารเยอะลุงเราไปใบแดงเยอะพวก เอส เอส อีสปอร์ตก็ออกอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
เออ แต่สามไฟล์หลังก็พอกลับมาได้แต่แบบสองไฟล์หลังมันแพ้แบบกระจุยเลยไง
เอาเอาเอาง่ายๆเอาง่ายๆครับลุง
อืมอืม
ลุงมาเตรียมพร้อมใน เอ็ม ดี เลยครับ
อืม
แต่จริงๆชอบมวยรองนะ
มันมันมีมันผมว่ามันผมมองว่ามันมีค่ามากกว่าตีอีก
เอาอยู่แล้วลุง ผมจะบอกให้ว่าเสียไม่ได้เนี่ยเป็นมวยรอง ลุงก็จำวันที่ลุงชวนผมเข้า เจ เค ได้ปะล่ะ
อ่า
ก็วันเนี้ยเป็นวันที่ผมจะชวนลุงเข้า เอส เอ็ม ดี อ่ะ
<laughs>
ที่เราปรับทุกข์กันตรงอู่กลางอ่ะ นั่นแหละ ลุงเป็นคนชวนผมเข้า เจเคไง
ไม่แต่มันมีมันมีประเด็นหน่อยมันมีประเด็นอ่ะเด้พี่
ถึงขนาดต้องพนักเก้าอี้พิงขึ้นมาคุย
มันมีประเด็นอ่ะเด
ถึงขนาดต้อง
้
ขยับเก้าอี้มาคุยเรื่องใหญ่เลี้ยว
ได้ยินเสียงเก้าอี้อะ
เออ
ฮิตแอด
ประเด็นยังไงก็พูดไปเลยลุงพูดไปเลย
ไม่ตอนมันไม่ชอบคนหนึ่งในแก๊งผมไม่ใช่หรอ เอาพูดตรงๆเลย
อ่าอ่าไหนไหนไหนๆก็เปิดมาแล้วเออ
ไม่อ้อม
อ่ะใช่ครับใช่ใช่ครับคือตอนนั้นนะผมจะเล่าให้ฟัง
อืมอืมตอสเคลียร์เลยตอสเคลียร์เลย
ผมอะตอน ผมอะไปจะไปไปถามคนที่เอกว่าเติมเติม point ตรงไหน
อ่า ไม่แต่เอาจริงๆมันมันมันผ่านไปแล้วเว้ยเอาจริงๆอะจริงๆมันผ่านไปแล้วเว้ย
อ่าครับ อืมเข้าใจครับเข้าใจ
อืม
น้องในแก๊งอะครับส่งมาให้ผมดูผมก็ตอนแรกกับผมก็ไม่ไม่ไม่ได้อะไรครับเขาส่งมาให้ดูบอกว่าอืมอืมพี่จะไปอีกเหรออย่างเงี้ย
อ่า อืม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 
แต่เขาเขาเข้าใจได้เขาเข้าใจได้ ท่านถ้าลุงขอก็ให้ได้ครับ
แต่
ไม่แต่แต่กูกูเชื่ออย่างนี้นะ ถ้ามึงได้ได้คุยหรือว่าอะไรอะ
มันพูดไปเรื่อยนะตอนนั้นจังหวะนั้นนะเท่าที่พี่มองนะ
มึงมึงมึงจะเปลี่ยนความคิดทันทีไหมจากคนที่เคยเป็นศัตรูมาก่อนอะ
อืม ครับ
จะจะเปลี่ยนเลย บอกตรงๆแต่พออย่างนี้รู้สึกอยากอยากอยากอยู่เสียไปได้มากขึ้นนะ
อืมได้ครับลุงได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมลองคุยกับเขาดูก็ได้ครับ ลองแบบ ไม่ได้อะไรละ
ยอดคน
อืม
ลุงมากี่คนนะมีใครบ้างนะครับถ้าลุงมา
เวท
อ่า
แม็กตี
เป็นแม็กตีได้ครับได้ครับ
เคลียร์ได้เลยนะพร้อมเคลียร์เคลียร์หลังไมค์
อืม
ใช่
ได้
ไม่มีปัญหาหรอกพี่อันนี้มันมันอันนี้มันมัน
เคลียร์หน้าไมค์เลยก็ได้ครับผมมาแบบ
ได้ครับ
มันผ่าน
อืม
ได้
มาแล้วพี่มันผ่านมาแล้ว
มันผ่านไปนานแล้ว
มัน มันไม่ควรมีดราม่าวงการเดียวกันแล้วพี่ตอนเนี้ยมันไม่ควรในนี่ละ แต่จริงๆถ้าขาดคนเยอะอะมีให้เยอะนะจริง
มันก็มันก็ มันมันก็มีมันมันมันมีมันสล็อตมันว่างแปดนะครับแต่ว่าพวกชุดหลักก็ก็จะกลับมาอีกประมาณห้าคนครับสี่ห้าคน
ๆอ่า อ่าอ่า
ก็ว่างสามได้
ก็ว่างสาม ใช่ครับ
อืม
สามถึงสี่อะได้อยู่ครับ พอขึ้นมาปุ๊บน้องมันต้องมาขึ้นอาวุธใหม่ต้องมาเสียเวลารอมันนี่ครับ
อืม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 
ก็สู้ขึ้นให้พวกลุงที่มาก่อนเนี่ย ไปก่อนดีกว่า
ให้ตอนลองคุยดูไหมล่ะลองเคลียร์อะไรดูไหมล่ะจะได้สบายใจมากขึ้น
ไม่ผมว่าไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วพี่อันเนี้ย
อืมอืมเพราะน้องมันก็ไม่สบายใจไง
ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
พี่เบาเลยครับพี่
สวัสดีครับ
ไม่นอนครับพี่
โดนปลุกเลย
อ๋อโอเคครับพี่พักผ่อนนะพี่
เดี๋ยวผมไปก่อนพี่ผมไปขุดแร่สีก่อนที่นู่นมันมีขุดแร่สีใช่มันมีวันละครั้งพี่น้องไปขุด
ไปแล้วเหรอ โอเคได้
โอเค
ครับลุง
ครับลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไว้เจอกันครับลุง
ไว้เจอกันไว้เจอกัน
วันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาพรุ่งนี้เดี๋ยวมาพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ได้ครับลุง
ได้ได้
มาเจอกันครับลุง
ขอบคุณครับ
เจอกันเจอกันออกนี่แหละ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวขอตัดสินใจก่อน ต้องไปถามน้องๆก่อน เชี่ย แต่ขอคิดก่อนนะว่า จะยังไง แต่อยากสนุกผมอยากมาเล่นกับตอสอยู่ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆอยู่นะ กูเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็โดนด่าอีกแล้วเว้ยสุดท้ายอะ แต่ผมก็อยากอยู่กับไดมอนเฮดนะ ผมก็อยากอยู่กับไดมอนเฮดนะอยู่กับพวกไอบอลในตั้มอะอะไรประมาณเนี้ย สนุก แต่คนดูอะมันตีกันยับประเดผมว่านะแต่สำหรับผมผมจะบอกตรงนี้นะเว้ยสำหรับตัวผมนะสำหรับตัวผมด้วย คือ ผมชอบทั้งคู่อะสำหรับตัวผมนะเพราะผมก็ไปอยู่ไดมอนเฮดมาไปอยู่กับไอบอลอย่างเงี้ยก็สนุก ส่วนเรื่องอะไรที่มันกดเกลียดกันสมัยก่อนผมมองว่ามันมันผ่านมาแล้วอะ ลุงก็ เลือกฮิโรชิ <laughs> แค่เหี้ย เออไม่อยากเจอดราม่าผมว่าถ้าตีกันมันมีอยู่แล้วอะดราม่า ผมมองว่ามันน่าจะมีอยู่แล้วป่ะเพราะตีกันทุกครั้งก็มีดราม่าใช่ปะล่ะ แบบมันก็เหมือนลิเวอร์พูลกับแมนยูแล้วถ้าเอาจริงอะ เหมือนลิเวอร์พูลกับแมนยูแล้ว แต่ผมบอกไว้ก่อนผมอยากมาสนุกผมอยากมาสนุก ส่วนถ้าผมมาเยอะไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วเรื่องขึ้นอาวุธอะ ผมเติมได้ สนับหนุน